ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีวันนี้มารีวิว helicopter นะครับผม 450 Pro FB เป็นฮอรุ่นเก่า
เก่าเก็บ
มากๆเก่าเก็บนะครับ
เก็บไว้ไหน
เก็บไว้ เก็บไว้อยู่ในตู้ <laughs> นะ
คือ
ให้ดูไจโรนะครับ เป็นยกพีชเป็น Power Pro นะเป็นรุ่นแบบเก่ามากครับผมกับรีโมท FS TH9X เนี่ยครับ
ชื่อยาวจัง
ตัวเนี้ยตัดคันเร่งนะครับ
เออขอดูข้างหลังหน่อยสิ
อ๋อพอดี ฝาปิดอยู่ ในกระเป๋าพอดีเขาไม่มีรางถ่านมา อันนี้รางถ่านแบบแปลงไงแล้ว
อ๋อ
มันไม่ได้ เสียบแบตเตอรี่แล้วก็ลอยขึ้นไฟแดงที่ไจโร แค่นั้นเองนะครับ
แดงแล้วนี่
โอเคบินได้แล้วล่ะ
ไม่ใส่คอนอปี้เหรอ
เอ้าลืม หมิว มันไม่
วันนี้เราเปลี่ยนสถานที่ บิน
อันนี้รีวิวลำเดียวครับเลยไม่เข้าไปข้างในกอง ไม่เข้าไปที่เดิม นี่อยู่แถวริมถนนเลยครับผม มา ทดสอบบินกันมาทางนี้ ตัดคันเร่งตัวนี้ครับเอาลงใบพัดจะหมุนนะครับ ตัดคันเร่งครับ เห็นไหมครับ มือล้วนๆนะครับผมเป็นฮอฟลายบาร์รุ่นโบราณ เก่าเก็บนะครับผม ค่อยๆเร่งครับไม่มี soft ไม่มีโกฟไม่มีอะไรเลยครับ ค่อยๆเร่งครับมันจะปั่นแรงแบบนี้นะครับ
ไม่ต้องตกใจ
เห็นไหมครับ เริ่มแล้วเริ่มมีการขยับตัวเล็กน้อย เห็นไหมครับ ไจโรก็ไม่ทราบรุ่นเหมือนกันครับมันก็จะ อาจจะไหลซ้ายทีขวาทีครับแต่มันก็ ถือว่านิ่งนะครับในไจโรในสมัยยุคนั้นนะครับก็ไม่รู้ยุคไหนนะฮะ อาจจะไม่นิ่ง 100% มันอาจจะไหลนิดๆนะครับแต่ว่าหางมันตรงหางมันนิ่งเห็นไหมครับ หางมันตรงครับ หางไม่มีส่ายเห็นไหมครับ ก็
เออ ไปอย่ามาใกล้ตัวเองหลาย อันตราย
เล่นง่ายครับผมเห็นไหมครับ ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตรงเนี้ย trim เดินหน้าถอยหลังก็ trim หมดเลยนะครับ trim เอียงซ้ายเอียงขวาก็ trim ครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับ ตรงนี้ไม่ต้อง trim นะครับสองปุ่มนี้ไม่ต้อง trim aileron กับ elevator ครับ trim เอา แล้วผมจะบินเดินทางให้ดูนะครับ
ยก เสียงมันเป็นเหมือนฮอจิ๋วเลยเนาะ
ฮอโบราณก็ยังไงล่ะ
อืม
แต่อัพได้อัพแต่งได้ จะเอาแบบติด H1 เลยก็ได้เนี่ยรุ่นเนี่ย แต่ว่ามันเปลี่ยนเยอะ เปลี่ยนเยอะมาก
ซื้อใหม่เถอะ
ประมาณนั้น
ซิ่งจะเหลือเกิน ซิ่งจริงๆ
ก็บินได้นานนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ลูกเล็ก นะครับกิน กระแสน้อยนะครับผม โอเคแล้วครับก็ น่าจะเป็นการรีวิวที่ โอเคแล้วครับผมมาตรฐานแล้วนะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเดี๋ยวดูนี่เป็นไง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 
ค้างไม่ได้เหรอ
<laughs> มือมันสั่นมือมันสั่น
ค้าง ค้างหน่อยก็ไม่ได้เออ
แหม ทีนี้ก็เอาละ
ก็อยากให้ค้างหน่อยไง จ้ะโอ้ยเวียนหัว
โอเค อ่ะ
โอ้ยเวียนหัว โอ้ยวินหัวเลย
กินหัวเลย
เออ อะไรลูก
เราก็ ดึงปลั๊กแบตที่ฮอออกแล้วก็ปิดสวิตช์รีโมท แค่นี้เองนะครับผม กับเทคนิคการเล่นวิธีการเล่น helicopter ลำนี้นะครับ
ฝีมือล้วนๆ
ฝีมือล้วนๆ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบิน helicopter ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่องบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผมติดต่อทาง Facebook ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีครับทางไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ 082-8612081 ติดต่อทางไลน์นะครับผมนะฮะอยากจะ